สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สิบ อันดับนาฬิกาที่น่าซื้อที่สุดในงบประมาณ สามพัน บาทนะครับ คือก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์กันมานะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยจัดอันดับนาฬิกาที่แบบมันย่อมเยาบ้างนะครับ เอาแบบราคาไม่แพงมากนะฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็มีแบบเม้นต์มาเยอะมากนะฮะว่าแบบขอแบบ สิบ อันดับราคาไม่เกินพันไม่เกิน สองพัน อะไรแบบนี้นะครับ แต่เท่าที่ผมลองดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดให้ผมจัดอันดับนาฬิกาที่มันต่ำกว่า สองพัน บาทเนี่ยตัวเลือกมันจะแบบน้อยมากๆเลยนะครับ คือแบบเหลือแค่ไม่กี่เรือนเท่านั้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยขออนุญาตทำเป็นคลิป สิบ อันดับนาฬิกาที่ต่ำกว่า สามพัน บาทละกันนะครับ ซึ่งก็จะรวมทั้งนาฬิกาออโต้นาฬิกาควอตซ์นะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะจัดอันดับตามความเห็นของผมล้วนๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของความชอบส่วนตัวนะครับ มี feeling จากการใช้งานจริงเนี่ยมาปนเปอยู่ด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นการจัดอันดับที่อิงตามสเปคหรือว่าความคุ้มค่าเพียงอย่างเดียวนะครับ ยังไงก็ลองมาดูกันเลยนะครับว่า สิบ อันดับที่ผมจะแนะนำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากอันดับที่ สิบ ก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือนาฬิการุ่น White Easier นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่จริงๆต้องบอกว่าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีนะฮะ คือโมเดลโดยพื้นฐานเนี่ยมันจะเป็นโมเดลผู้หญิงนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยมันจะมาแบบ soft ๆสุภาพสุภาพเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีรุ่นที่แบบเป็นสีดำนะครับ เป็นสีเงินอะไรแบบนี้ที่ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ โดยที่รุ่นนี้เนี่ยที่ผมแนะนำนะก็คือเรื่องสเปคของเขาอะนะครับ มันได้กระจก sapphire นะฮะ แล้วก็ได้lume แบบเป็น Super-LumiNova ด้วยนะครับ อยู่บนเข็มของเขานะครับ ซึ่งถ้าเกิดภาพรวมสเปคความคุ้มค่าเนี่ยเรือนนี้จัดเต็มมากนะฮะ แต่ที่อยู่ที่อันดับที่ สิบ ที่แบบอันดับไกลๆหน่อยเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องของหน้าตามันนี่แหละที่มันอาจจะดูยูนิเซ็กไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับผู้ชายข้อมือใหญ่เท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเหมาะกับผู้ชายข้อมือแบบประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วแบบข้อมือเท่าผมอ่ะจะเหมาะมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเรือนนี้ก็เลยอยู่ที่อันดับที่ สิบ นั่นเองนะครับที่ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยนะฮะ ต่อไปในอันดับที่ เก้า นะครับได้แก่ Alba Active นะฮะ Baby Tuna รหัส เอ แอล สี่ สอง สาม หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ จริงๆ รหัสเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ เพราะว่ารหัสนี้เนี่ยมันก็เป็นคู่สีเป๊ปซี่นะฮะ แต่ว่าสีอื่นๆเนี่ยมันก็โอเคนะครับ อาจจะเป็นสีดำแดงก็ได้นะครับ โดยที่รุ่นนี้เนี่ยความน่าสนใจของมันก็คือหน้าตาของมันเนี่ยมันจะแบบคล้ายๆกับตัวทูน่าของ Seiko เลยนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่แค่เท่านั้นนะครับ ทั้งเรื่องคุณภาพวัสดุนะครับ เรื่องความเป็นเครื่อง automatic นะครับ แล้วก็มาตรฐานการผลิตเนี่ย คือ Alba เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ลูกของ Seiko อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณภาพมาตรฐานต่างๆเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ โดยที่เรือนเนี่ยก็เป็นเรือนที่หน้าตาดูดีมากๆเรือนหนึ่งเท่าที่ออกมาในปีที่แล้วเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรือนนี้ก็เลยอยู่ที่อันดับที่ เก้า นั่นเองนะครับ ต่อไปอันดับที่ แปด นะครับ เป็นเรือนที่มาจากปีก่อนๆนู่นเลยนะครับ นั่นก็คือ Xiaomi Quad Watch นะครับ ซึ่งก็เป็นเรือนที่เป็น Smart Watch นะฮะ แต่ว่าจะมีฟังก์ชันแค่เป็นการนับก้าวเท่านั้นนะครับ โดยสาเหตุที่เรือนนี้ติดอันดับที่ แปด นะ ก็คือไม่ใช่เรื่องของฟังก์ชันนะครับ แต่ผมเนี่ยประทับใจความเรียบง่ายแล้วก็ดีไซน์ที่แบบมันดูมินิมอลมากๆนะฮะ คือถ้าเกิดดูผ่านๆเนี่ยหน้าตาเหมือนนาฬิการาคาแบบหลักเป็นหมื่นได้เลยนะฮะ เพราะว่าดูเรียบร้อยวัสดุดูดีคุณภาพการผลิตทุกอย่างดูดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็ไอเรื่องฟังก์ชันการนับก้าวทั้งหลายเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแบบของแถมซะมากกว่านะฮะ ที่ทำให้เรือนเนี่ยมันก็แบบมีฟังก์ชันเป็นความเป็น smart watch ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมันแบบเป็นระบบใส่ถ่านอะมันไม่ต้องมาคอยชาร์จทุกวันอะไรแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าฟังก์ชันมันจะไม่ได้เยอะมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับการใช้งานนาฬิกาทั่วไปอะเรือนนี้ก็ถือว่า เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ดูสุภาพเรียบร้อย แล้วก็ใส่ใช้งานได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องการชาร์จอะไรเลยด้วยนะฮะ ก็เลยติดมาอยู่ที่อันดับที่ แปด ที่ผมว่าน่าใช้มากนะครับในงบต่ำกว่า สามพัน นะฮะ ต่อไปอันดับที่ เจ็ด เนี่ยก็ได้แก่ Seiko เอส เอ็น เค แอล สี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็เป็นเรือนที่แบบผมรีวิวไปแบบเป็นเรือนแรกๆเลยนะฮะของช่องเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนที่แบบตามซื้อกันเพียบเลย แล้วก็ของขาดตลาดไปพักใหญ่นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีของแบบมาบ้างแล้วนะ หลายๆร้านเนี่ยก็มีการนำเข้ามาขายนะครับ เติมสต็อกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือเรือนนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันเป็นนาฬิกาออโต้นะครับ ในราคาที่ย่อมเยามากๆนะฮะ แล้วก็หน้าตาของมันเนี่ยมันจะเป็นหน้าขาวๆ clean ๆนะครับ เข็มเล็กๆน้อยๆนะฮะ marker เล็กๆบางๆนะครับ คือดูเรียบร้อยมากๆอ่ะ แล้วก็สามารถจับเปลี่ยนสายได้นะฮะ ให้มันดูแพงมากขึ้นนะครับ จับใส่สายหนังสีน้ำตาลสวยๆนะฮะ จับใส่สายสีดำอะไรแบบเนี้ยดูดีขึ้นมากๆเลยนะครับ หรือแม้แต่ไม่ต้องเปลี่ยนสายก็ได้นะครับ ใส่สายเหล็กของเดิมเขาเนี่ยมันก็ดูแบบค่อนข้างจะโอเคอ่ะ คือถ้าเกิดมองแบบผ่านๆเนี่ยมองไกลๆภาพรวมอ่ะนับว่าเป็นนาฬิกาที่ดูแล้วแบบมีสง่าราศีเทียบกับนาฬิการาคาหลักหมื่นได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เรือนนี้อยู่ในอันดับที่ เจ็ด ได้เลยนะครับ ที่แบบผมแนะนำเลยนะ น่าใช้งานมากจริงๆนะครับ ส่วนอันดับที่ หก เนี่ยก็ได้แก่ Edifice อี เอฟ อาร์ ห้าสองหก ดี นะครับ หรือที่หลายๆคนเนี่ยจะเรียกว่าเป็น Edifice Speedmaster นะครับ ซึ่งจริงๆมันจะมีอีกเรือนหนึ่งเนี่ยที่หน้าตาคล้ายๆกันนะฮะ จะต่างกันแค่การจัดเรียงตัว Sub Dial เนี่ยที่มันชิดซ้ายกับชิดล่างนะครับ ซึ่งตัวอันดับที่ห้าเนี่ยก็เป็น Edifice อี เอฟ อาร์ ห้าสองเจ็ด ดี นะครับ เรียกว่าทั้งตัว ห้าสองเจ็ด ห้าสองหก เนี่ยติดอันดับที่ ห้า ที่ หก นั้นได้เลยนะครับ ซึ่งข้อดีมากๆของ สอง เรือนนี้นะฮะก็คือคุณภาพการผลิตของตัวเรือนที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของสายนะฮะ สายเนี่ยมันเป็นสายเหล็กตันๆนะครับ end link ก็เป็น solid end link ทั้งคู่เลยนะฮะ คือจับออกมาเนี่ยแบบผมตกใจมากอะ่ะ ไม่คิดว่าจะอยู่บนนาฬิการาคาต่ำกว่า สามพัน ได้เลยนะครับ ซึ่งใครที่ต้องการนาฬิกาที่แบบได้ feeling เหมือน Omega Speedmaster เบาๆนะฮะ แล้วก็คุณภาพสายคุณภาพเหล็กที่แบบตันๆอยู่บนข้อแล้วแบบหนักๆถ่วงๆอ่ะมีน้ำหนักดีๆอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันบางก้องแก๊งเบาไปเบามานะครับสองเรือนนี้นับว่าเป็นคู่ที่แบบเทพมากนะฮะก็ลองเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาแบบ sub-dial ชิดซ้ายหรือชิดล่างนะครับผมว่าดูดีดูเท่ทั้งคู่เลยนะครับก็เป็นคู่ที่แบบผมแนะนำมากนะครับอยู่ในอันดับ ห้า แล้วก็ หก นะครับต่อไปนะฮะไต่มาถึงอันดับที่ สี่ บ้างนะครับอันดับที่สี่เนี่ยได้แก่ Seiko ไฟว์ นะครับ เอส เอ็น เค แปดศูนย์เก้า นะฮะซึ่งก็เป็นตระกูล Field Watch ที่แบบโด่งดังมากๆซีรีส์หนึ่งเลยของ Seiko นะครับโดยที่นาฬิกาซีรีส์นี้เนี่ยมันเป็นนาฬิกา automatic นะฮะแล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือขนาดตัวเรือนมันเล็กๆนะฮะสามารถใส่ได้บนหลายข้อมือมากๆนะฮะแล้วก็จะมาพร้อมกับสายผ้านะครับซึ่งตัวเรือนของเขาเนี่ยวัสดุดีมากนะฮะคือแบบเวลาจับจับตัวเคสนะครับมันจะมีความแบบ smooth smooth นะฮะมีการขัดแบบพ่นทรายมาอย่างสวยเลยนะครับแล้วก็ feeling ความแน่นหนาคุณภาพทุกอย่างเนี่ยเวลาจับขึ้นมานะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นนาฬิกาที่ราคาแบบ สองสาม พันเลยอะนึกว่าเป็นนาฬิการาคาหลักหมื่นได้เลยนะครับดูดีมากจริงๆนะครับคือที่ต่างประเทศเนี่ยเขายกย่องเรือนนี้นะฮะว่าเป็นหนึ่งใน Field Watch ที่คุ้มค่าที่สุดเรือนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ใครที่อยากจะได้นาฬิกา auto ดีๆสักเรือนนะครับ หน้าตาดีๆ วัสดุดีๆนะครับ ใช้งานทนๆเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นหนึ่งใน top list ได้เลยนะฮะ มาถึงอันดับที่ สาม แล้วนะครับสำหรับนาฬิกาที่ต่ำกว่า สามพัน นะครับที่น่าใช้นะ อันดับที่สามเนี่ยก็คือ Casio Duro นะฮะ ซึ่งเรือนเนี้ยก็เชื่อว่าเป็นขวัญใจมหาชนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะฮะ สเปคการกันน้ำ สองร้อย เมตรนะครับ หน้าตานาฬิกาก็มาแบบทรงใหญ่ๆ oversize หน่อยนะครับ ขอบ bezel ก็หมุนได้นะครับ ใช้ดำน้ำจริงจังก็ได้นะครับ โดนน้ำโดนอะไรเนี่ยสามารถกันได้สบายๆเลยนะฮะ แล้วก็มี story ที่ว่าบิลเกตเนี่ยที่เป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก ก็มีการใส่ออกสื่ออยู่บ่อยๆนะฮะให้เราได้เห็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ราคาถูกมากนะฮะ แต่ว่ามากับสเปคที่ดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเขาก็มีการอัปเกรดเพิ่มสีใหม่คู่สีต่างๆเนี่ยมามากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ใครที่อยากได้เนี่ยก็ลองไปตัดสินใจดูว่าชอบสีไหนอะไรยังไงนะฮะ จะเอาไปใส่สายเหล็กก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีสายเหล็กเนี่ยแยกขายด้วยนะฮะ เป็นสาย after market นะครับ ใส่เข้าไปเนี่ยก็ดูเป็นนาฬิกาดำน้ำที่สมบุกสมบันมากขึ้นนะครับ คนละ feeling กับสายยางเลยนะฮะ ก็ลองไปเลือกกันได้นะครับ ซึ่งเรือนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ สาม เลยนะฮะ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ น่าเก็บสุดๆนะฮะ ต่อไปอันดับที่สองนะครับ ก็ได้แก่ Casio Sapphire เอ็ม ที เอส หนึ่งร้อย นะฮะ ก็เป็นซีรีส์ที่แบบผมรีวิวมานานแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในเรือนที่ผมว่าหาจุดอ่อนยากมากนะฮะ เพราะว่าลองดูสเปคเขานะครับ กระจกเป็น sapphire นะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องควอตซ์นะครับ แต่เป็นควอตซ์ที่ใส่ถ่านทีนึงอ่ะอยู่ได้ สิบ ปีนะฮะ คือผมไม่รู้จะต้องการอะไรจากนาฬิกาเรือนนี้มากกว่านี้อีกแล้วนะฮะ เพราะว่าแบบ หน้าตาก็ดูเรียบร้อยนะฮะ เป็นนาฬิกาเดรสแบบใส่หรูๆได้เลยนะครับ จับเปลี่ยนสายหรูๆก็ดูแพงขึ้นนะครับ แล้วก็ทางเรื่องกระจก sapphire เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งานอ่ะ ใช้ยาวๆไม่ต้องกลัวรอยเลยนะฮะ แล้วก็ไอ้เรื่องแบตเตอรี่ สิบ ปีเนี่ย คือหลายๆคนก็จะชอบแซวว่านาฬิกามันน่าจะหายก่อนแบตหมดอะนะครับ เพราะว่าอยู่ได้ สิบ ปีนี่คือยาวนานมากจริงๆนะฮะ นับว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่แบบ perfect ลงตัวที่สุดนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย สองพัน ต้นด้วยนะฮะ ไม่ใช่ สองพัน ปลายนะ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถ้าเกิดใครมาถามผมอะว่างบต่ำกว่า สามพัน นะครับ ซื้อตัวไหนดีนะครับ ผมชี้ไปตัวนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนที่จะเลือกซื้อแล้วแหละว่าชอบดีไซน์ชอบหน้าตาไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาความคุ้มค่าเอาภาพรวมนะฮะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวต้นๆเลยในงบนี้นะครับ โอเคนะครับ พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าอ้าวแล้วตัวอันดับหนึ่งล่ะมันดีกว่าตัวนี้อีกเหรอนะครับจริงๆจะบอกว่ามันไม่ได้ดีกว่านะฮะแต่ผมมองว่าอันดับหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยมันเป็นตัวที่มัน balance หลายๆอย่างออกมาได้น่าสนใจมากกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับนั่นก็คือ Edifice ในรหัส อี เอฟ อาร์ เอส หนึ่งศูนย์แปด ดี นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่หลายๆคนชอบมองว่ามันเหมือนกับพวก Audemars Piguet Royal Oak นะฮะเพราะว่าทรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงหน้าปัดแปดเหลี่ยมนะฮะแล้วก็ตัวสายเนี่ยเป็นสไตล์ Integrate Bracelet ด้วยนะครับซึ่งสาเหตุนี่แหละทำให้ผมเนี่ยชื่นชอบตัวเนี้ยมากเป็นพิเศษนะฮะมากกว่าอันดับสองนะเพราะว่าเวลาเราเอาขึ้นข้อนะครับมันจะมี feeling แบบการเกาะกับข้อมือที่แบบมันหาไม่ค่อยได้กับนาฬิกาเรือนอื่นๆนะฮะเพราะว่าสายแบบนั้นอ่ะมันก็จะดูแบบโอบกระชับกับข้อมือเราได้ดีนะครับแล้วก็รูปทรงของหน้าปัดนะครับรูปทรงตัวเรือนที่มีความบางนะฮะทำให้เวลาใส่ใช้งานเนี่ยมันรู้สึกแบบดีมากๆอ่ะแล้วก็เรื่องคุณภาพวัสดุการขัดเงาตัวเรือนเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะฮะถือว่าแบบถ้าเกิดได้จับตัวจริงเนี่ยมีแบบตกหลุมรักมีหิ้วกลับบ้านกันได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของเรือนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของสายนะฮะเพราะว่าตัวเรือนทำมาดีมากนะครับแต่สายอ่ะผมมองว่ามันมีความ contrast กับตัวเรือนมากเกินไปอ่ะคือแบบมันดีตามตัวเรือนไม่ทันอ่ะนะฮะคือถ้าเกิดเขาอัปเกรดสายมาได้ดีกว่านี้นะอีก step หนึ่งนะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งในตัวที่แบบอันดับหนึ่งเอกฉันท์มากๆนะฮะเรียกว่ากินขาดได้เลยนะครับแต่สำหรับสายในปัจจุบันของเขาเนี่ยผมว่ามันยังแบบทำให้มันยังเป็นตัวที่ไม่สุดเท่าไหร่อ่ะนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่รับสายตัวนี้ได้นะแบบไม่ได้ซีเรียสมากนะฮะมันก็จะเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ใส่และหล่อขึ้นข้อและเท่มากที่สุดเรือนหนึ่งเลยนะครับจนผมรู้สึกว่ามันต้องเป็นอันดับหนึ่งอ่ะนะครับชนะอันดับสองมาแบบนิดเดียวเลยนะฮะคือถ้าเกิดเอาเรื่องความคุ้มนะยังไงอันดับสองชนะนะครับแต่ถ้าเกิดเอาเรื่องความชอบส่วนตัวนะฮะ feeling การอยู่บนข้อภาพลักษณ์หน้าตาโดยภาพรวมที่แบบมันก็ตามเทรนด์ในสมัยใหม่นะครับที่แบบหลายๆแบรนด์เนี่ยทำมาเป็น integrate bracelet กันหมดแล้วนะฮะตัวนี้มันก็เลยได้เป็นอันดับหนึ่งในใจของผมนั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะก็เป็น สิบ อันดับนะครับนาฬิกาที่งบประมาณต่ำกว่า สามพัน บาทนะฮะคือบางเรือนเนี่ยต้องบอกว่าราคาป้ายมันอาจจะเกิน สามพัน มาหน่อยนะฮะแต่ว่าเวลาซื้อจริงเนี่ยมันจะมีส่วนลดแล้วก็ลดไปลดมาเนี่ยมันจะต่ำกว่า สามพัน อยู่ดีนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกเรือนเนี่ยเราสามารถซื้อได้จริงในราคาที่ต่ำกว่า สามพัน แน่ๆนะครับยังไงใครที่สนใจเรือนไหนเนี่ยก็ลองตามไปดูกันได้นะครับคือทุกเรือนนี้เนี่ยผมจะมีรีวิวแยกไว้ด้วยนะครับก็เอารหัสเนี่ยไป search ในช่อง Pond Review ก็ได้นะครับก็จะขึ้นมาให้ดูรีวิวได้ทุกเรือนเลยนะฮะก็หวังว่า สิบ อันดับนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจนาฬิกาเนี่ยในงบประมาณ สามพัน บาทเนี่ยได้ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ขอให้ได้นาฬิกาที่ถูกใจกันทุกคนนะครับส่วนใครที่อยากจะให้ผมจัดอันดับอะไรอีกนะครับแบบไม่ว่าจะงบประมาณไหนหรือว่าเป็น category ไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะลองจัดอันดับตามที่เพื่อนๆ request ดูนะครับถ้าเกิดอันไหนมันน่าสนใจนะฮะยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ